สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ FutureSkill นะครับ ในซีรีส์การสร้างรายได้ง่ายๆด้วย Canva นะฮะ อยู่กับผมนะครับ แม็กวิชากรนะฮะ ซึ่งตอนนี้ทำเป็น Canva Creator ของประเทศไทยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้รับตำแหน่ง Canvassador ของประเทศไทยนะครับผม ตอนนี้นอกจากจะทำเป็น Canva Creator แล้วยังเป็นผู้อบรมหรือว่า เป็นวิทยากรให้กับผู้ที่สนใจทำ Canva นะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ทำคาเฟ่เล็กๆอยู่ที่เชียงใหม่ครับผม เรามาดูกันนะครับว่าคอร์สนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนะฮะ คอร์สนี้เราจะ มาเข้าใจเกี่ยวกับการออกแบบเบื้องต้นนะฮะ การเรียนรู้การใช้งาน Canva นะฮะ แล้วก็การเลือกใช้ Element หรือว่า Template บน Canva นะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นเรายังจะมีการออกแบบโลโก้บน Canva ให้ดูด้วยนะครับผม แล้วก็เรายังมีคลาสโปรเจกต์ให้ได้ทดลองทำกันด้วยครับผม จุดประสงค์การเรียนรู้ของคลาสนี้ก็คือ เพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้ Canva เบื้องต้นในเรื่องหลักการออกแบบพื้นฐานนะฮะ แล้วก็ได้เรียนรู้การใช้สีและการใช้ฟอนต์นะฮะ การใช้งานเครื่องมือต่างๆบน Canva นะฮะ แล้วก็การใช้งาน Element และ Template รวมไปถึงการออกแบบโลโก้ ซึ่งเราจะได้ทดลองทำกันนะฮะ คอร์สนี้เหมาะกับใครนะครับผม หนึ่งคือคนที่สนใจใช้ Canva และไม่มีพื้นฐานมาก่อนก็สามารถใช้ Canva ได้นะครับ 2 คนที่ใช้งาน Canva เพื่อประกอบสื่อการสอนหรือว่าใช้ในการทำงานใช้ในองค์กรต่างๆนะครับผมสำคัญสุดก็คือผู้ที่สนใจอยากเป็น Canva Creator นะครับผม พื้นฐานหรือว่าโปรแกรมที่เราต้องใช้นะฮะหลักๆก็คือโปรแกรม Canva เราสามารถใช้โปรแกรม Canva ฟรีนะฮะไปดาวน์โหลดได้ที่ไหนก็คือ www.canva.com ครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะฮะเราไปเจอกันใน chapter 1ได้เลยครับผม